ขอขอบคุณคำแปลจากเพจอ่านไปแปลไปด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ ข้าคือผู้มีอายุยืนยาวถึง เก้าพัน ปี เอาเข้าไปได้แล้ว เออ พี่ชิซาน แล้วคุณล่ะ เดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง ที่นี่ยังมีของล้ำค่าอีกมาก เหมาะที่ฉันจะไปเก็บเกี่ยว ฉันอยากจะไปจัดการมันทั้งหมดซะก่อน หือ ยังไม่ไปอีกงั้นเหรอ อ่า ใช่แล้ว หือ เด็กคนนี้น่าสนใจ ชั้นที่สี่ เฮ้อ มีคนผ่านมาหลายคนแล้ว จิวชิบะ และหวงเทียนอี้ก็อยู่ที่นี่ด้วย ทำไมพี่ชิซานถึงยังไม่มาสักทีนึงนะ การทดสอบจบลงแล้ว แล้วก็ผลคะแนนก็ออกมาแล้ว อันดับที่สาม เซี่ยหยูเฟิง เฮ้ย ไม่มีทาง เซี่ยหยูเฟิงที่เป็นตัวเต็งของปีนี้ได้แค่อันดับสามเท่านั้นเองอย่างนั้นเหรอเนี่ย เออ ฉันได้ยินมาว่าเขาโมโหมากเลยล่ะนะ เฮ้ยเจ้าบ้า เงียบหน่อย เดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก อันดับที่สอง ตงเหอผิง ตงเหอผิง ดูเหมือนว่าจะยังไม่ตื่นเลย ได้ที่สองจริงๆเหรอเนี่ย เออ ฉันได้ยินมาว่าเขาเอาคะแนนมาจากคนที่กำลังหลับอยู่นะ และอันดับที่หนึ่ง เออ ชายคนนี้เขาเป็นใครกัน เฮ้ย รีบหลบตาเขาเร็วเข้า เออ ดูเหมือนว่าเขาจะมองมาทางนี้แล้วล่ะ ระวัง <gasps> ในขั้นที่สิบจนถึงสิบเอ็ดของขั้นพื้นฐาน ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะไม่ได้มีปัญหามากนัก หลังจากที่ฆ่าสัตว์อสูรระดับปฐพีที่เหลืออยู่อีกแปดตัว แกนสัตว์ร้ายของพวกมันช่วยในการบ่มเพาะแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง เอาฟิง หือ ดูเหมือนว่าการทดสอบจะจบสิ้นลงแล้วสินะ ฉันได้เข้าเป็นศิษย์ภายนอก เพราะไม่ได้ขึ้นไปยังชั้นที่สี่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือที่รวมของลูกทาสที่รับใช้ประตูส่วนเทียน ตราบใดที่อยู่ประตูด้านนอก มันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าสู่ประตูชั้นในอีกครั้ง โดยที่ไม่ได้รับสิทธิพิเศษ เฮ้อ งานส่วนใหญ่ของที่นี่คือการปลูกพืชสมุนไพรต่างๆ และรวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์อสูรและสัตว์วิญญาณ ซึ่งไม่ได้ช่วยในการบ่มเพาะของฉันให้มันแข็งแกร่งขึ้นเลยแม้แต่น้อย เฮ้อ เบื่อเว้ย เป้าหมายของฉันคือการมาที่โรงเรียนสวนเทียนแห่งนี้ และหาจุดที่มีพลังวิญญาณเข้มข้นเพื่อทำการบ่มเพาะพลังวิญญาณ และสำรวจพระราชวังจิ๋วด้วย เฮ้ ชิซาน นี่นายมัวทำอะไรอยู่กันนะฮะ ตอนนี้คนอื่นๆเขาไปรับงานกันหมดแล้ว นายรออะไรอยู่ ถ้าไม่รีบไปแล้วก็จะถูกลงโทษเอานะ เซี่ยถงหมิง เซี่ยถงหมิง อ้างว่าเป็นสมาชิกของตระกูลเซี่ยถงเทียน ซึ่งเซี่ยอยู่เฟิงที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่สาม เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้านายของเขา แม้ว่าทั้งสองจะไม่รู้จักกันโดยตรงก็เถอะ เออ เอาละ ไปกันเถอะ ฉันไม่อยากอดอาหารด้วยสิ ห้องเลือกงาน หือ นี่คือที่สำหรับไว้แจกจ่ายงานให้สาวกชั้นนอกอย่างนั้นเหรอ เมื่อทำภารกิจสำเร็จแล้วก็จะได้รับส่วนเทียนสินะ ค่าส่วนเทียนเป็นเหมือนกับสกุลเงินที่ใช้หมุนเวียนอยู่ในโรงเรียนส่วนเทียนโดยเฉพาะ เออ ขออนุญาต ไปที่โบสถ์เพื่อลงทะเบียน สามารถทำภารกิจที่มีได้ทั้งหมด ขอแนะนำให้เลือกภารกิจระดับสี่ดาวขึ้นไป นั่น รายละเอียดอยู่ตรงนั้น เฮ้อ เออ แค่เอาป้ายนี้แตะตรงนี้สินะ หวังชิซาน ระดับการบ่มเพาะ ระดับพื้นฐานขั้นที่สอง หลังจากลงทะเบียนแล้ว ต่อไปก็คือการเลือกงานที่ต้องการจะทำสินะ นี่ ไอ้เจ้าบ้า เลือกเร็วๆหน่อยสิ ตอนนี้ฉันกำลังทำงานอยู่ รีบๆออกไปได้แล้ว มันรบกวนสมาธิของฉัน เฮ้ย <laughs> ตกลงครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ เฮ้อ ตาแก่นั่น อารมณ์ร้อนซะจริงๆ ไหนๆ ขอดูหน่อยสิ ว่ามีงานอะไรให้ฉันทำบ้าง ระดับความยากของงาน หนึ่งดาว สองดาว สามดาว สี่ดาว แล้วก็ไก่ย่าง ห้าดาว <laughs> รายละเอียดภารกิจ ตามหาหญ้าท้องฟ้า ห้าสี รางวัล สองหมื่นส่วนเทียน กำหนดเวลาหาให้ได้ภายใน สาม เดือน มีค่าปรับ สามพัน หากล้มเหลว รากของต้นน้ำค้างหยก รวบรวมให้ครบ ยี่สิบ ชิ้น รางวัล ห้าหมื่นส่วนเทียน กำหนดเวลา หก เดือน มีค่าปรับ แปดพัน หากล้มเหลว ได้รับ ห้า ดาวจากแผนกยา และฝึกฝนในสาขายาจนถึงระดับที่สาม รางวัล แปดหมื่นส่วนเทียน มีค่าปรับ แปดพัน หากล้มเหลว ตาเกนั่นบอกว่าควรจะเลือกงานที่มีระดับสูงกว่าสี่ดาวงั้นสินะ ผมต้องการจะทำงาน หือ นายนี่เอง ทำไมถึงกลับมาเร็วจังล่ะหือ คงไม่ได้บังเอิญได้ภารกิจห้าดาวมาหรอกใช่ไหมหือ ภารกิจระดับห้าดาว ต้องมีเงินฝากอย่างน้อยห้าพันส่วนเทียน หือ อะไรนะ ต้องมีเงินฝากด้วยงั้นเหรอ เฮ้อ ไม่มีทางเลย ผมไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น เฮ้อ เจ้าเด็กโง่ ไม่รู้ว่าท้องฟ้านั้นสูงแค่ไหน ภารกิจระดับห้าดาวงั้นเหรอ เจ้าเด็กนี่น่าสนใจจริงๆ เอาละ คนต่อไป ภารกิจระดับ หนึ่งถึงสี่ ดาว ล้วนเป็นภารกิจระดับพื้นฐาน ยกเว้นระดับ ห้าถึงหก ดาว เริ่มแรก ทุกคนจะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ท้องฟ้า จากนั้นเพาะปลูกมันและนำมันไปแลกเปลี่ยนเป็นส่วนเทียน หลังจากเก็บเกี่ยว หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว สามารถนำไปขายที่ลาน ก็จะได้ราคาพิเศษ หรือนำไปแลกเปลี่ยนกับสาวกคนอื่นๆก็ได้ หรือว่าจะนำไปขายที่นอกลานก็ได้ แต่เงินที่ใช้ในโรงเรียนจะใช้ได้แค่ส่วนเทียนเท่านั้น เฮ้อ ที่นี่มีกฎอยู่มากมาย ไม่ต้องมีเงินฝากสำหรับภารกิจ หนึ่งถึงสี่ ดาว แต่ภารกิจจะต้องเสร็จภายในเวลาหนึ่งเดือน เฮ้อ ความเร็วระดับนี้ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ทำภารกิจระดับห้าดาวล่ะเนี่ย เฮ้อ นี่พี่ชาย คุณจะทำภารกิจระดับสี่ดาวจริงๆงั้นเหรอ ถ้าหากว่าทำภารกิจไม่สำเร็จแล้วก็จะถูกลงโทษเอานะ เฮ้อ ก็นะ ภารกิจระดับหนึ่งดาวมีค่าแค่สิบส่วนเทียน ซึ่งแต่ละคนจะทำได้อย่างจำกัด ซึ่งจากการคำนวณแล้วจะมีรายได้แค่พอกินพออยู่เท่านั้นแหละ เออ ฉันคิดว่าค่อยเป็นค่อยไปคงจะดีกว่านะ เฮ้อ นี่นี่นี่ นายน่ะคิดมากเกินไปแล้ว เอิม เฮ้อ การระมัดระวังตัวเกินไปก็เป็นข้อเสีย แต่การทำตัวเด่นเกินไปก็น่าปวดหัว ระหว่างทางกลับบ้าน เซี่ยถงหมิงวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียอยู่ตลอดเวลา โดยคิดว่าเหมยเฉียนซุยคนนี้บ้า และเขาขี้เกียจคุย วันต่อมา สาขาการแพทย์ เอานี่ ที่นี่แหละคือไร่ของคุณที่ต้องดูแล เออ ตกลง อันดับแรกคือการเลือกดินและการเปิดหน้าดินก่อน แล้วก็หว่านเมล็ด ต่อไปก็รดน้ำ สุดท้ายก็กลบดิน โฮ้ การปลูกสมุนไพรจำนวนพื้นที่ ห้า เอเคอร์นี่ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะได้ผลผลิตรถแรก อะควับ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  แถวนี้คงจะไม่มีใครอยู่นะ เอาละ ฮึจิปึ๊บ จงแตกนอก เอ้ย จงแตกนอ ฮ่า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 มันง่ายมากเลย ภารกิจระดับสี่ดาว มีรายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนเทียนต่อเดือน ซึ่งมันช้าเกินไปจริงๆ หือ อะไรกัน นอกจากกระดานงานแล้ว ยังมีระบบซื้อขายภายในด้วยงั้นเหรอเนี่ย ระบบการซื้อขายของซวนเทียนนั้นมีสินค้ามากมาย ซึ่งขายโดยสาวกของโรงเรียนซวนเทียนเอง แต่ราคาของมันก็สูงเช่นกัน ยาสวรรค์ ราคา หนึ่งจุดสอง แสนซวนเทียน หืม มันแพงมาก ทุกๆหนึ่งร้อยซวนเทียน สามารถแลกเปลี่ยนหินวิญญาณระดับต่ำได้หนึ่งก้อน ซึ่งต้องใช้หินวิญญาณระดับต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ก้อน ซึ่งการทำภารกิจระดับสี่จะได้หินวิญญาณแค่หนึ่งก้อนต่อเดือน ไม่ ฉันต้องคิดหาวิธีที่แตกต่าง ยาเม็ดสวรรค์นี้ช่วยให้ฉันเข้าสู่การบ่มเพาะขั้นพื้นฐานระดับสิบได้ และตราบใดที่ฉันได้มันสี่เม็ด ฉันจะเข้าสู่ระดับสิบเอ็ดได้ ฮ่าฮ่า การเป็นสาวกชั้นในคงจะดีกว่าจริงๆสินะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันต้องมองหาสาวน้อยคนนั้นเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วสิ ประตูส่วนเทียนทรงพลังมาก สาขายาที่นี่มีสมุนไพรคุณภาพสูงเป็นจำนวนมาก เมื่อเทียบกับการที่อยู่ประตูชั้นนอกแล้ว ที่นี่คือสวรรค์เลยล่ะนะ หลังจากตอนนั้นฉันได้รับเลือกจากหลานเทียนเว่ ตอนนี้ฉันเป็นศิษย์ของผู้อาวุโส ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณพี่ชิซาน เออ ในที่สุดก็รดน้ำสมุนไพรเสร็จหมดแล้ว เออ ตอนนี้พี่ชิซานจะเป็นยังไงบ้างนะ หวังว่าตอนนี้เขาคงจะไม่ได้ถูกรังแกอยู่ที่ประตูด้านนอกนะ หืม ถ้ามีใครมารังแกพี่ชายของฉันแล้วก็ ฉันจะจัดการมันเอง ฮึ ขอบคุณพี่ชิซานมาก ฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณของคุณเลย ห้องพักสาวก ฉันไม่คิดเลยว่าจะต้องมานอนรวมกับคนอื่นๆแบบนี้ การปฏิบัติกับสาวกชั้นนอกน่ะ มันแย่มากๆเลยล่ะ อะครอกฟีครอกฟีครอกฟี เฮ้อ เสียงกลของเซี่ยตงหมิงทำให้ฉันนอนไม่หลับ เออ ตอนนี้น้องสาวจะเป็นยังไงบ้างนะ อะฟีครอกฟีครอกฟี โอ้ย รำคาญ เดี๋ยวก็ถีบตกเตียง แอบเข้าไปยังประตูชั้นในเพื่อหาเธอดีกว่า อยู่ที่นี่ไปก็นอนไม่หลับอยู่ดี อะฟิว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  อะฟุบ รูปแบบของประตูด้านในนั้นเรียบง่ายจริงๆนั่นคือประตูทั้งหกของซวนเทียนอย่างนั้นสินะ เออว่าแต่เธออยู่ประตูไหนกันล่ะเนี่ย เฮ้ยจะปุ๊บ สงสัยคงจะต้องหาไปทีละประตูนั่นแหละนะ ขอบคุณลุงหวางที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่งั้นฉันคงจะต้องกลายเป็นศิษย์ภายนอกไปแล้วล่ะ ฮะโอ้โหหืม ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านพ่ออีกทีค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อของเธอและฉันน่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแถมเธอและหลานชายของฉันก็กำลังจะแต่งงานกันอีกเรื่องแค่นี้น่ะจิบจอยจิบจอยฮ่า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 ขอบคุณมากท่านลุง <laughs> เออแล้วเรื่องของหวางชิซานและซูหลิงซิงเออ เฮ้อไม่ต้องรีบร้อน ซูหลิงซิงตอนนี้เธอเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสหลานไปแล้วส่วนเจ้าหวางชิซานก็อยู่ที่ประตูชั้นนอกหลังจากที่พวกเจ้าแต่งงานกันแล้วค่อยจัดการพวกมันทีหลังก็ได้ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม สักวันเราจะเอาคืนพวกมัน <laughs> หือ ลมหายใจงั้นเหรอ มีคนอยู่ข้างนอก หือ ฟังจากที่พวกมันพูดซูหลิงซิงน่าจะอยู่ที่ประตูเหยาดาวเมน และฉันจะไปหาเธออีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ทั้งสองคนนั้นกำลังจะแต่งงานกันและกลายเป็นคู่สามีภรรยาและการที่จะพาสาวกชั้นนอกเข้าไปยังประตูชั้นในได้โดยตรงอภิสิทธิ์ของผู้อาวุโสคนนี้ไม่ธรรมดา และคนที่ชื่อเนี่ยเทียนจือ ตราบใดที่ซูหลิงซิงยังโอเคเรื่องอื่นฉันก็ไม่สนใจถ้าหากว่าเจ้าพวกนั้นอยากจะมีเรื่องแล้วก็ ตอนนี้การฝึกฝนสำคัญที่สุดสำหรับฉันตราบใดที่เข้าสู่ขอบเขตลึกซึ้งระดับสิบเอ็ดได้ฉันจะมีความสามารถพอที่จะสู้กับพวกระดับลึกซึ้งชั้นกลางได้ และฉันจะได้